นะคะไปต่อกันที่สสส.ค่ะจับมือจังหวัดระนองจัดกิจกรรมจักรยานปั่นเพื่อสุขภาพ Bike for Life ค่ะ พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดเผยว่าสมาคมกีฬาจักรยานร่วมกับจังหวัดระนองและองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองเตรียมจัดการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานคิงภูมิพลและจักรยานประเภทเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2567 สนามที่ 2 ระหว่าง 16-18 กุมภาพันธ์นี้นะคะล่าสุดนายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดระนองได้เชิญหน่วยงานราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมเตรียมความพร้อมที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองค่ะซึ่งสมาคมกีฬาจักรยานได้ส่งผู้แทนเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะ
ก็โดยทางด้านของสนามที่ 2 แห่งนี้เนี่ยนะครับจังหวัดระนองโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.และก็สมาคมกีฬาจักรยานนะครับก็จัดกิจกรรมขี่จักรยานปั่นเพื่อสุขภาพ Bike for Life ในวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์เวลา 15 นาฬิกาเส้นทางจากหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองปั่นเข้าไปในตัวเมืองระนองแล้วก็กลับเข้ามาเส้นชัยที่เดิมระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตรได้รับการยืนยันของนายธนกรบริสุทธิยานีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองแจ้งว่ามีบรรดานักปั่นจากชมรมต่างๆในจังหวัดลงทะเบียนมากกว่า 300 คนแล้วนะครับคาดว่าเมื่อถึงวันกิจกรรมเนี่ยจะมีประชาชนเข้าร่วมเพิ่มมากขึ้นอีกครับ
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถสมัครเข้าแข่งขันจักรยานประเภทถนนแล้วก็เสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2567 สนามที่ 2 สมัครได้ที่เว็บไซต์ของสมาคมกีฬาจักรยานค่ะ www.thaicycling.or.th ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วก็จะปิดรับสมัครในวันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์เวลา 12 นาฬิกาหรือว่าสามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 027193340-2 ในวันและเวลาราชการค่ะก็มีหลายกิจกรรมให้ได้ร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันวิ่งหรือว่าจักรยานนั่นเองค่ะ